หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
แง่แง่แง่
ร้องไห้ทำไม
บ้านหนูพังแล้วเราหันไปดูสิบ้านหนูพังแล้วจริงๆ
อ๋อ เมื่อกี้ที่เราสร้างไว้เหรอ อุ้ยดูสิทุกคน บ้านเลโก้ของพวกเราพังหมดเลย ตอนแรกนะครับ เรามีบ้านมีเตียงนอนมีห้องน้ำอยู่ตรงนี้ อ้าวงั้นไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวพ่อแบงค์จะพาไปดูว่าตอนที่เราสร้างบ้านเป็นแบบไหน ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์พายุเข้านะครับ ตอนแรกบ้านเราสวยมากๆ เราว้าไปดูเราย้อนไปดู1 ชั่วโมงก่อนจะเกิดพายุกันครับ แล้วตอนนี้เราต่อเมืองของเล่นไว้อะเราไปดูเมืองของเรากัน อยู่ตรงนั้นน่ะเมืองนั้นน่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราตั้งบ้านของเล่น ไม่เป็นไร อันนี้ให้น้องเล่น แต่เรามุดเข้าไปที่บ้านของเรา โอเค มุดเข้าไปเลยครับ ตรงนี้นะครับจะมีอุโมงค์ด้วย แล้วก็มีสไลเดอร์ เด็กๆลองขึ้นอุโมงค์สไลเดอร์ดูสิ ขึ้นเลยครับ ขึ้นเลยครับ นี่เห็นไหม อุโมงค์สไลเดอร์ก็มี 1 2 3นี่ สไลเดอร์ลงมาอีก สไลเดอร์ลงมาอีก 1 2 3นี่ แล้วเรามีรถด้วยนะ สไลเดอร์ของเราเล่นกับรถได้ นี่เรามาดูรถตรงนี้ก่อนครับ นี่ครับ มีรถของเล่นหลายคันเลย แล้วก็จะมีรถคันจิ๋วด้วยนะ เอาคันไหนดี บิงลองคันนี้ บิงลองคันไหน
รถของไอ้อันเล็กอะมันต้องเล่นกับอันเล็ก
อ๋อ นี่เราเล่นกับสไลเดอร์ตรงนี้ได้ โอ้แรงมาก น้องไบร์ทครับ ถ้าเราเล่นฝั่งโน้นอะสไลเดอร์ฝั่งโน้นก็แรงนะ บิงไบร์ทตรงนี้มีรถให้เราเลือกหลายคัน เอาคันไหนครับ คันเล็ก มีสีแดง สีน้ำเงิน สีส้ม อันนี้เป็นรถกระบะ อุ้ย อ่ะ สีส้ม แต่คันใหญ่นี้ให้พ่อแล้วกันเนาะ คันใหญ่นี่มีกี่คันเนี่ย โอ้ คันนี้มีเพื่อนๆต่อไว้อะ ดูสิ เดี๋ยวพ่อเอาคันนี้สไลเดอร์ลงเลย มา บิงไบร์ทมา ดูซิว่ารถใครจะลงถึงข้างล่าง 1 2 3 โอ้ย พร้อมกัน มาแข่งกับพ่อดีกว่า โอ้โอ้โอ้อุโมงค์เรากำลังจะถล่ม โอ้ย อุโมงค์ร่วงไปแล้ว ใช่ อุโมงค์ถล่ม ใช่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร บ้านของเล่นของเราจะทำอะไรได้อีก เปิดอะไรดีนะ
เตียง
ต่อเตียงได้ เริ่มต่อเตียงนอนตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนของเรา ใช่
อันนี้คือห้องนอนอันนี้คือห้องของเรา
ใช่ ห้องนอน ห้องนอน ทำห้องนอนเลยครับ เราจะต่อเตียงสีชมพู
เนี่ยสีชมพูมาเยอะๆแต่ว่า
ลองนอนสิ โอ้ยเตียงของเรานอนไม่ได้อะขาหนูเลยอะดูสิ เอาอีก เอาอีก นี่เรามีสีชมพูตรงนี้อีก เอาสีชมพู
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอาไหนอะ โอเค ได้ โอเค อันนี้ต่อเตียงได้ถึงยังเนี่ย ถึงขายัง ดูสิ ดูสิ ลองนอนสินอนได้ยัง โอเค นอนได้แล้ว
ไม่ใหญ่กว่า
นอนได้กี่คน
อันก็เพิ่มอีกอันหนึ่ง
โอเค นี่เอาตรงนี้ไงใกล้ๆ
ได้ ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วเหลือแค่หมอน
เดี๋ยวทำหมอนอีกนิดนึง
ใช่
ไป ตุ้ม ลองสินอนสองคนได้ไหม
นอนได้อยู่แล้ว
จริงเปล่า
จริง
โอเค เดี๋ยวเรามาเทสเตียงนอนกันครับ ว่าจะนอนสองคนได้หรือเปล่า
เตียงนอนสีชมพูเลยอะ
ไหนลองนอนสินอนสองคนเลยบิ๊ก ตอนนี้นะครับ เตียงนอนของเราเสร็จแล้ว เราจะนอนสองคนได้หรือเปล่า เรามาดูกันครับ อ่ะลองนอนก่อน อุ้ยนอนสองคนได้ด้วย อ้าวแต่ว่าไม่มีหมอนน่ะ หมอนทำไงอ่ะ
เอาหมอนสีอะไรเนี่ยสีเหลืองไหม
เอาหมอนอันไหนดี นี่หมอนเหรอ
ใช่
หมอนหนุนของพวกเรา แต่ว่าเรามีสองคนนะ
เดี๋ยวหนูไปเอา
ต้องทำอีกหมอนหนึ่งโอเค ตั้งหมอนไว้
แต่หนูทำ หมอนข้าง
ส่วนน้องบิงทำอะไรครับเนี่ย
เก็บสไลเดอร์
เก็บสไลเดอร์ อ๋อ น้องบิงเก็บสไลเดอร์ได้ด้วยบิงไปช่วยพี่ไบร์ททำหมอนเร็ว ใกล้จะมืดแล้ว หมอนเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
ไหนพาไปดูหมอนครบยัง แล้วลองนอนสิ นอนสบายยัง หนุนหมอนได้ไหม เออ <laughs> นอนสบายเลย มี
เดี๋ยวมีหมอนข้าง
เอาหมอนข้างอีกเหรอ อุ๊ยอุ๊ยอะไรออกมาเนี่ย อันนี้คืออะไรครับ
หมอนข้าง
หมอนข้างของพวกเรา โอเค มีหมอนข้างด้วย
จะทำหมอนข้างให้จริงเหรอ
เอาหมอนข้างไว้ตรงไหน ตรงข้างๆเตียงกันตกใช่ไหม โอเคหมอนข้างติดเลย ชิดเลย ชิดเลย ใช่หมอนข้างมันจะเล็กกว่าเตียง6อันถูกต้อง มาอีกแล้วหมอนข้างครบแล้ว มาอีกอันหนึ่งนะครับ นี่เป็นหมอนข้างของน้องบิง หมอนข้างกับเตียงนอนของเราก็เสร็จแล้ว ได้เวลานอนแล้วค่ะ บิงมานอนได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าต้องมากินข้าวกันอีก ทำอาหารเช้ากันอีก โอเค เดี๋ยวนาฬิกาปลุกแล้ว
จะทำนาฬิกา
บิงเอาอะไรมาคะเนี่ย
นี่เอานาฬิกาปลุกก่อน
โอเค นาฬิกามาด้วย นี่อันนี้เป็นนาฬิกาปลุกใช่ไหม ตั้งเวลาก่อน ติ๊ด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 เราจะปลุกตอน6 โมงเช้านะ อ่ะ ตั้งไว้หัวเตียง โอเค ไป น้องบิงเขาคิดจะทำอะไรไม่รู้อ่ะ มาแล้วมาแล้วบิงมาแล้ว เฮ้ยบิงทำอะไรครับเนี่ย เฮ้ยบิงไปไหนครับเนี่ย อ๋อบิงจะหยิบอะไรบางอย่างครับทุกคน เอาละครับ บิงเขาจะทำอะไร อุ้ยหยิบแล้ว อันนี้อะไรครับเนี่ย
ตุ๊กตา
ตุ๊กตา อ๋อ เวลานอนน้องบิงเขาต้องมีตุ๊กตา ห่มตาย อ๋อ เวลานอนต้องมีอะไรบ้าง ห่มตาย นี่อันนี้เป็นห่มที่น้องไบร์ทติด เวลานอนไบร์ทก็ชอบกอดไว้ ส่วนน้องบิงเป็นตุ๊กตา
แล้วก็ผ้าห่มสีแดง
ผ้าห่มสีแดงอีก
ห้องใต้
ห่มตายสองอัน <laughs> เอา iPad ด้วยไหม ตอนนอนดู iPad ไหม ไม่ต้องดูเนาะ โอเคไป เดี๋ยวตื่นสายไปนอนได้แล้วลูกไป โอเค นอนได้แล้วนอนได้แล้ว ไบร์ทเหยียบนอนตัวตรงหน่อย นอนตัวตรงหน่อย โอเค เตียงเรามันเล็ก 8 ชั่วโมงผ่านไปตอนนี้6 โมงเช้าแล้ว นาฬิกาปลุกแล้วโอเค ตื่นเช้ามาต้องล้างหน้าแปรงฟัน บ้านของเรามีที่ห้องน้ำไหมครับบ้านของเรามีห้องน้ำไหมไปเข้าห้องน้ำเลยครับ
เราไปเก็บผ้าห่ม
ใช่เก็บของก่อนเก็บโฮมตาย โอเคเก็บนาฬิกาปลุกให้เรียบร้อยแล้วเราก็ไปอาบน้ำแปรงฟันกัน ใช่มุดเข้าไปเลยครับนี่ตรงนี้เป็นโซนห้องน้ำโอ้โหโอ้โหตรงนั้นน้ำเต็มรูเลยเหรอ แปรงฟันให้เรียบร้อยตอนนี้พี่ไบร์ทกำลังแปรงฟันอยู่ส่วนน้องบิงไปไหนแล้ววะ อ้าว บิงไม่ยอมมาแปรงฟันนะไบร์ท
เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน
โอเคไบร์ทอาบน้ำก่อนนะไบร์ทเข้าห้องน้ำไปแล้วครับ
เปิดฝักบัวแล้ว
เปิดฝักบัวอ๋อเป็นน้ำร้อนเหรอแล้วน้ำเย็นอ่ะ
อาบน้ำเย็น
โอเค โอ้โหอาบน้ำฝักบัวโอ้โหถูตัวให้เรียบร้อยแปรงฟันเสร็จแล้วก็ต้องอาบน้ำอาบน้ำเสร็จแล้วไปแต่งตัวกันดีกว่า โอเค ออกมาได้ครับออกจากห้องน้ำได้แล้วครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราอาบน้ำแปรงฟันแต่งตัวแล้วเรามาทำอาหารเช้ากันครับ มาอาหารเช้าทำยังไงออกจากบ้านไปเตรียมอาหารไปซื้อกับข้าวก่อน ไป มุดไปเลยครับมุดไปเลย มาแล้วอันนี้คือวัตถุดิบสำหรับทำอาหารเช้านี่แล้วเราก็เอามาใส่ช่องนี้ให้เต็ม มันมีทั้งเนื้อสัตว์เนื้อไก่เนื้อหมูอันนี้มะนาวอันนี้ผัก มีผลไม้ด้วยโอ้โหส้มโอ แตงโม อันนี้อะไรมะเขือมะนาว
มันเป็นข้าว
ใกล้จะครบแล้วโอ้ข้าวใช่สีขาวจะเป็นข้าว ใกล้จะเต็มแล้วครับโอเค
วันนี้เราทำอะไรกินกันดี
กินข้าวผัดไหม
ได้
โอเคงั้นเราทำข้าวผัด
หนูกำลังจะบอกแต่เราไปเอาจานมาก่อน
โอเค อันนี้คือจานของเราจานของบิงกับจานของไบร์ทใส่ข้าวลงไป
ก็
ก็เขย่าเขย่าเขย่าแล้วก็ใส่ไข่ โอเคใส่ไข่ตุ๊ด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  โอเคใส่ไข่ใส่ข้างนี้ด้วยตอกไข่โอเคแล้วก็เขย่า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  ใส่ไข่ใส่ข้าว เวลาทำข้าวผัดก็ต้อง
อยากเอาข้าวผัดไส้กรอก
ไส้กรอกโอเคหั่นไส้กรอกลงไปตุ๊ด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 ก็เขย่าเขย่าเขย่าอุ้ยน่ากินแล้วใส่อะไรอีก โอเคใส่นี้ลงไปครับนี่ มะเขือเทศใส่มะเขือเทศนิดนึงเพิ่มความอร่อยปุ๊บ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 เขย่าแรงไปหน่อยกระเด็นกระเด็น ไปเขย่าให้หน่อย กุบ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 ตอบอุ๊ยอร่อยยัง อุ้ยอร่อยแล้วเหรอ
อะไร
<laughs> อ่ะมาบิงมากินข้าวกัน บิงเขาหายนะครับทุกคนมาบิงมานั่งกินข้าวเลย นี่
ไปกินใกล้หมด
ของไบร์ทอุ้ยของไบร์ทหมดแล้วเนี่ยของน้องบิงยังไม่หมดเลยบิงกินให้หมดเลย
อุตส่าห์ทำให้
ใช่ข้าวผัดอร่อยมากเลยนะเอาละครับน้องบิงจะใช้ตะเกียบคีบขึ้นมาได้หรือเปล่าเอาใจช่วยน้องบิงนะครับอุ้ยยังไม่ขึ้นห้ามใช้มือนะครับ เอาละครับ อึ๊บอุ้ยขึ้นแล้วอ้าว เสร็จไปแล้วนะครับเหลืออีกชิ้นหนึ่งครับเหลืออีกชิ้นหนึ่งเรามาลุ้นกันว่าน้องบิงจะคีบขึ้นมาได้ไหม เอาละครับเอาละครับโอเค เอาละครับขึ้นได้ไหม ขึ้นไม่ได้ อุ้ยขึ้นแล้วเฮ้ย บิงจิ้มขึ้นมาเหมือนบิงใช้ช้อนส้อมจิ้มขึ้นมาน่าอร่อยมากหมดแล้ว
เราต้องไปทำงาน
งั้นเราไปทำงานกันไหมครับโรงงานของเราหรือบริษัทของเราอ่ะต้องไปทางนั้น ไปดูที่ทำงานกันครับ ไปเราต้องขึ้นทางนี้เหรอครับ โอเคที่บริษัทของน้องไบร์ทเป็นสไลเดอร์หรือเปล่าเนี่ย จริงเหรอ
ไปเลยด้วย
อ๋อ นี่ครับบริษัทของน้องไบร์ทจะเป็นบริษัทสไลเดอร์อันนี้เป็น tube slide ส่วนอันนี้เป็นสไลเดอร์แบบคู่แฝดลงได้2คนพร้อมกันเลย
ไปลงอันนี้
เอาอันนี้ใช่ไหมครับ ไปเลยครับไปเลย อ้าวน้องไบร์ทน้องไบร์ทเอาน้องบิงมาย่างน้องบิงต้องมาทำงานด้วยนะอ้าวบิง บิงถืออะไรมาครับเนี่ย
น้ำ
อ๋อหนูถือน้ำ
ฟันอาบน้ำมาแล้ว
แปรงฟันยัง อาบน้ำยัง พร้อมจะทำงานยัง พร้อมแล้วเริ่มเลยครับไป นี่วู้ น้องบิงพร้อมไหมครับ พร้อมแล้วไป วู้ พ่อแบงค์ก็มาทำงานด้วยนะนี่ขาของพ่อแบงค์ น้องบิงครับตอนนี้เรามาทำงานพี่ไบค์เขาเปิดร้านรักษาสัตว์เราจะพาสัตว์น้อยไปหาหมอกันไหม ไปเอาตัวไหนดี บิงชอบสัตว์ตัวไหน เดี๋ยวเราจะพาไปหาหมอ ตัวนี้ไหมตัวนี้หมีน้อยก็น่ารักนะบิงเจอแล้วเหรอ ตัวนี้อะไรอ่ะอ๋อบิงชอบจระเข้ โอ้จระเข้น้อยมีเต่าด้วยเต่าพ่อกับเต่าลูก เอาเต่าไหมล่ะเต่าเนี่ยเขาก็ป่วยนะดูเนี่ยเต่าตัวนี้น่ารักด้วยอ่ะเอาเต่าไป ไปหาหมอพี่ไบร์ทเลย ตอนนี้นะครับน้องบิงจะพาเต่าไปหาหมอนะครับนี่ Animal Care ร้านหมอสัตว์
การยังไงบ้างคะ
น้องเขาไม่ยอมกินข้าวเลยครับ
หมอไม่กินข้าวเดี๋ยวหมอจะลอง
แล้วน้องเต่าก็ปวดท้องด้วยครับตอนนี้เรากำลังดูท้องของเต่าใช่ไหมครับ
คือน้องเนี่ยก็คือแบบเหมือนน้องไม่สบายก็คือแบบ น้องไข้สูงมาก
โอ้เป็นตัวร้อนด้วยเหรอ
ขอวัดไข้
ต้องทำยังไงครับ
คะ
โอเควัดไข้ก่อน อุ๊ย
โอ้โหน้องเป็นสีแดงเลยค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
อุ้ยไข้สูง
ไข้สูงมาก
ต้องทำไงคะเนี่ยต้องฉีดยาหรือเปล่า
เดี๋ยวต้อง
อ๋อเอ็กซเรย์ก่อนเหรอตอนนี้น้องไบร์ทกำลัง เอ็กซเรย์นะครับว่ามีอะไรอยู่ในท้องเต่าหรือเปล่า อุ๊ย การ์ดเอ็กซเรย์ออกมาแล้วติ้ง อ๋ออันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นการ์ดอะไรอุ้ยการ์ดเอ็กซเรย์ออกมาแล้ว ติ้ง หูมองไม่ออกเลยอ่ะการ์ดเอ็กซเรย์แบบ
เดี๋ยวหมอที่เชี่ยวชาญจะมองให้ดู
อ๋อให้หมออีกท่านหนึ่งดู
ใช่
โอเค
เดี๋ยวจะมาบอกผลวันสุดท้ายนะ
ปุชโอ้โหฉีดยาแล้วโอ้โหแปะพลาสเตอร์ด้วยเหรอ
และ
เสร็จแล้ว
นี่ค่ะ
คุณบิงคุณบิงคุณบิงมารับสัตว์ของคุณกลับบ้านเลย คุณบิง
นี่ค่ะน้องเนี่ย ไม่สบายไข้สูงมากๆเลยค่ะแล้วน้องก็ต้องมาฉีดยาอีก2 วันนะคะ
โหต้องฉีดยาอีก2 เข็มเหรอ
ใช่ค่ะมาวันไหนนะคะพรุ่งนี้หรือวันที่ว่างก็ได้นะคะแต่ว่าต้องมาถี่ๆหน่อยค่ะ
โอเค โอเคส่วนตอนนี้นะครับเรามาทำงานเสร็จแล้วตอนนี้ก็จะมืดแล้วเรารีบกลับบ้านดีกว่าเราต้องไปดูบ้านของเราด้วยว่าบ้านของเราอะ โดนพังทลายหรือยังเร็วไปดูบ้านกัน ไปครับไปครับเราต้องรีบกลับไปดูบ้านของเรา มาถึงแล้วบ้านของพวกเรา โอ้โหทุกคน บ้านพังแล้ว เมื่อคืนนี้น่าจะเจอพายุทอร์นาโดไบร์ทบ้านพังแล้ว ใช่ไม่เป็นไร เพราะว่าการเล่นเป็นส่วนรวมเนาะไม่ใช่ของเรา ทำการรื้อบ้านกันตอนนี้เราทำการรื้อบ้านนะครับ โอ้ โห โห เราเล่นจนเสร็จแล้วเราก็ต้องช่วยกันเก็บของด้วยนะครับตอนนี้เรากำลังช่วยกันเก็บอยู่ เราจะเก็บเมืองเลโก้ให้เรียบร้อยเลยครับ นี่เก็บใส่ชั้นแบบนี้ใช่เก็บแบบนี้เลยส่วนอันเล็กอ่ะอันเล็กเราก็ใส่ตรงนี้นี่ ใส่เรียบร้อย
สีเหลืองก็อยู่ข้างบน
ใช่โอ้บิงเก็บสีเขียวเหรอมาเก็บสีเหลืองกันให้หมด ปึ๊บมาเดี๋ยวพ่อช่วยเก็บดีกว่า โอเคใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วสีเหลืองหมดยังเอาสีเหลืองสีเหลือง
ใส่บันไดนี่ไงใส่บันได
โอเค ใช่ใช่ ตอนนี้นะครับเราเก็บสีเหลืองใกล้จะเต็มแล้วเหลือสีเหลืองอีกนิดนึงมาบิงไบช่วยกัน
สีนี้เลยเหรอ
นิดเดียวอีกนิดเดียวใกล้หมดแล้วเนี่ยเอาชั้นล่างก็ได้ โอเคบิ๊กไป
จะมาทำอะไรให้ดู
ไบเก็บมา น้องชื่ออะไรครับ น้องอะไรนะ น้องพัดไปเก็บสีเหลืองอันไหนสีเหลืองคะลูกอันไหนสีเหลือง อันนี้สีอะไรเนี่ยอันนี้สีอะไร และอันไหนสีเหลืองชี้สิ สีเหลืองใช่ไปหยิบสีเหลืองมา ใช่สีเหลืองสีเหลืองอันเล็กเอาไว้ข้างล่างเลย อ๋อบิงเปิดแถวใหม่เหรอ อ๋อมีอีกแถวหนึ่งเก่งมากหมดยังนี่นี่นี่สีเหลืองอีก สีเหลืองอ่ะไป ขยับไปใกล้ๆเขี่ยไปใกล้ๆเลย โอเค เก่งมากน้องบาย บิงบิงยกสีเหลืองอันนั้นขึ้นมา อ๋อ บิงขึ้นบันไดเหรอ เอาละครับ บิงจะขึ้นชั้นบนสุด อึ๊บอึ๊บถึงไหม นิดเดียวบิง อึ๊บพอช่วยพอช่วย อึ๊บถึงแล้ว เก่งมาก นี่เขามีป้ายบอกอยู่ คุณหนูหนูคะ เมื่อเล่นเสร็จแล้ว กรุณาเก็บของเล่นเข้าที่เดิมด้วยนะคะ ตอนนี้เราเก็บสีเหลืองจะเสร็จแล้ว ใช่สีเหลืองใกล้จะเต็มแล้วครับ เดี๋ยวเราเก็บสีเขียวกันต่อ
เก็บเสร็จแล้ว
เก็บเสร็จแล้วค่ะ นี่ทุกคน ตอนนี้เราเก็บเลโก้จนเรียบร้อยแล้วนะ ดูสิโล่งหมดแล้วอะ ดูสิ นี่สนุกมากๆครับทุกคนที่นี่บาโคนี่ซีไซด์ศรีราชา มีเครื่องเล่นเยอะมากๆ งั้นสำหรับคลิปนี้เราลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงบายด้วยนะ บ๊ายบาย